สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านนะคะ อันนี้คือมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ พันธุ์ฮอลแลนด์นะคะ ลูกจะเนื้อแน่นแล้วก็ไม่ยาวมากนะคะ อันนี้เทียบกับลูกยาวให้ดูนะคะมะละกอลูกยาวนี้นะคะ คือพันธุ์แขกดำนะคะ ส่วนนี้คือฮอลแลนด์นะคะ ฮอลแลนด์นะคะ ได้มาจากสวนที่นครปฐมนะคะ หลานให้มานะคะ ก็ตอนนี้อากาศร้อนมากนะคะ ตอนได้มาก็ยังเขียวอยู่นะคะ ตอนนี้สุกพร้อมกัน 4 ลูกเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวคงต้องปอกแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ถึงจะได้ถนอมอาหารได้นะคะ อันนี้คือมะละกอนะคะ มะละกอจากสวนแท้ๆนะคะ ก็ถ้าเป็นเนื้ออย่างนี้นะคะ ลูกยาวๆแบบนี้เนื้อจะแน่นนะคะ ก็ยังไม่ได้ผ่าให้ดูนะคะ ก็อธิบายให้ฟังก่อน แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยจะไม่แน่นเท่ากับลูกฮอลแลนด์เล็กๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เลยมาแบ่งปันให้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ